Opinion ของคนหนึ่งที่เขาเขียนเกี่ยวกับ performance นะคะของ Billboard ก็ฉุดความแรงความปังของลูกสาวดิฉันไม่ได้ ก่อนอื่นนะคะ FC คลิปนี้ต้องขออภัยนิดนึงเพราะว่าเอ็ด อัดในร้านกาแฟแล้วพอดีแล้วเอ็ดลองไมค์ที่เป็น noise cancellation ของตัวที่เอ็ดเพิ่งซื้อมาใหม่ของ DJI แต่สรุปก็คือ มันบ้งมากนะคะ ก็ขออภัยนิดนึงว่าเสียงที่มันเสียงแทรกมันจะเข้ามาเยอะมากเลยเนี่ยขออภัยนิดนึงนะคะสวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Eddy Voyage365 อีกครั้งหนึ่งค่ะไลฟ์สไตล์ยูทูบเบอร์ที่มั่นโหนกที่สุดใน3โลก รีวิวแบบจริงใจ โดยไม่สนหลีสนแต่ใดๆทั้งสิ้นค่ะ ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอ congratulation น้องลิซ่านะคะ จากที่อีชาร์ตบิลบอร์ดนี่คือสาดสนั่นเลยนะคะ ให้ performance ของลิซ่าในงาน MTV VMA นะคะ ได้ในอันดับที่ 16 ก็คือมีคนโชว์ 16 ที่นางก็ได้ที่โหล่พูดง่ายๆก็คือสาบสะบั้นทันแหลกแล้วก็รู้จัก ลิศของอีลิลลี่น้อยเกินไปซะแล้วชาวลิลลี่อย่างเงี้ยก็ไปถล่มของบิลบอร์ดนะทำให้ มีการเปิดโหวตพอปีการเปิดโหวตปุ๊บ ก็ performance ของน้องลิซ่าอย่างเงี้ยก็ขึ้นมาในอันดับที่ 1 เลยนะคะ ก็นำจากอันดับที่2อะไป เยอะเหมือนกัน แล้วก็เขาเรียกว่าไง the most viewed video ของ performance อะก็ตกเป็นของน้องลิซ่าแล้วก็ได้รางวัล K-pop มาด้วย จากการที่opinion ของคนหนึ่งที่เขาเขียนเกี่ยวกับ performance นะคะของ Billboard ก็ฉุดความแรงความปังของลูกสาวดิฉันไม่ได้ เพราะว่าล่าสุดนะคะอาจจะทำข่าวยศรวบย่อนนิดหนึ่งว่าลิซ่านี่คือไม่ได้ทำให้ลิลลี่หลับไหล แล้วก็แบบว่าสับประงกได้เลยแม้แต่วันเดียว พอวันหนึ่ง performance เสร็จ อีกวันหนึ่ง e Billboard สาบอีกวันหนึ่งคุณคาเมราฮาริสนะครับที่เป็น first African American Asian woman ที่ได้ the highest political ranking in the US นะครับก็คือเหมือนมีตำแหน่งทางการเมืองที่ใหญ่ที่สุดสูงที่สุดที่ ผู้หญิงที่เป็นลูกครึ่งลูกเสี้ยวเคยขึ้นไปถึงจุดสูงสุดนะที่เป็นตอนนี้ก็คือเป็นแคนดิเดตของ president ก็คือ เขาเรียกอะไรประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกานะครับ แล้วก็ เป็นมาจากพรรคเดโมแครตแล้วก็นางล่าสุดใช้ เพลง New Woman ของลูกสาวดิฉันเองนะครับน้องลิซ่าในการโปรโมทแคมเปญที่จะได้รับเลือกตั้งเป็น president ของ United States ในปี 2024 คือปังมากแล้วก็คือ เหตุผลที่เขาใช้เพลงนี้เนื่องจากเพลงมันค่อนข้างมีความเป็น empowerment มันมีความแบบมันมีความจึ้งมีความปังอะไรเงี้ยก็เลยทำให้คุณคาเมล่าเนี่ยเห็นว่าแบบเฮ้ยเพลงนี้น่าจะเป็นเพลงที่เหมาะสมนะที่จะมาแบบว่าเหมือนเพื่อนหญิงพลังหญิงมา empower แบบผู้หญิงอะไรเงี้ยก็เลยใช้เพลงนี้นะครับ ในแคมเปญในการเลือกตั้งของนางอะไรเงี้ยและข่าวเนี่ยยังไม่จบแค่นี้นะคะคือน้องลิซ่าอย่างเงี้ยคือใครๆสมมุติว่าเรา คิดถึงเวทีเดินแบบที่ปังๆเนี่ยจะคิดถึงเวทีอะไร ก็ต้องเป็น Victoria's Secret ซึ่งเขาไม่ได้จัดมาหลายปีมากตั้งแต่โควิดเนี้ยแล้วVictoria's Secret เนี่ยก็ประสบปัญหามากก็คือปิดไปหลาย store มากรอบโลกอะไรเงี้ยแต่ว่าปีล่าสุดก็ดีใจที่จะได้เห็น Victoria's Secret Fashion Show อีกครั้งนะครับ แล้วก็ที่จึ้งกว่านั้นก็คือเขาเอาลูกสาวของดิฉันนะครับน้องลิซ่ามาเป็น performer นะครับ มีลิซ่าแล้วก็มีไทล่ามีสองคน ก็เป็นงานแรกที่จะได้ featuring กัน ซึ่งเราแบบเห็นข่าวแล้วเราดีใจมากแล้วงานมันต้องปังแน่ ๆ เลย คือแม้ว่าคนจะ criticize นางหนักมากว่า เฮ้ย เวลานางไป performance เนี่ย นาง lip sync นางแบบว่าแบบ power น้อยลงอะไรอย่างเงี้ย ในความคิดของเรานะ เราว่ามันไม่ได้แย่ขนาดนั้น น้องแสดงดีน้อง perform ดีเรื่องของ vocal ร้องสดร้องแล้วมึงเต้นขนาดนั้นน่ะ คนเรามันไม่ใช่ยอดมนุษย์เนาะมึงจะเต้นด้วยมึงจะร้องด้วยมันก็ต้องแบบมันก็ต้องเลือกไหมอะมันก็ทำได้ไม่สุดไหมซึ่งเราว่าสำหรับเรานะ เรามองเราว่า perform มัน is not her best performance แต่เราถามว่ามันเป็น performance ที่แย่ไหมไม่ แล้วมันควรที่ได้อันดับที่ 16 หรือเปล่าไม่ มันยังอันดับ 10 มันยังไม่ควรได้เลย เราว่ายังไงลิซ่า performance ก็ติด top 3 top 4 ของในสายตาเอ็ดดี้นะ แล้วอันนี้ก็เป็นเหตุผลหนึ่ง ถ้ามันห่วย ถ้ามันแย่จริง Victoria's Secret อะซึ่งเป็นเวทีการเดินแบบชุด sexy wear ของผู้หญิงอันดับโลกอ่ะเขาเชิญแต่ดาราศิลปินตัวปังๆระดับโลกมาทั้งนั้น แกคิดเหรอว่าเขาจะชวนลิซ่ามา ถ้าว่าน้องลิซ่าบ้งขนาดนั้นนะ อันเนี้ยแหละ คือลิซ่า น้องลิซ่ามันเลิศตรงอย่างหนึ่งตรงที่มันไม่เอาคำ criticize อย่างเงี้ยมาเขาเรียกว่าอะไรอะมาคิดมาแตะเยอะในชีวิตอะไรเงี้ยนางใช้ความสำเร็จความปังของนาง แล้วก็ผลงานมาตบหน้าไอ้พวก anti พวกที่ criticize นาง ซึ่งอันเนี้ยก็เป็นอีกตัวบ่งชี้ว่านางปังปังมาก แล้วคนที่มาเคยมาลอง Victoria's Secret มีใครบ้าง Coldplay Maroon 5 Rihanna มีแต่ตัวดังๆ รอบโลก และเป็นเวทีที่หนึ่งในเวทีที่คนจับตามอง performance ของศิลปิน แล้วก็ของดารานางแบบชื่อดังที่สุดแห่งหนึ่งในโลก และก็เธอก็คือแบบถือป้ายรอเตรียมเลย เพราะว่านางแบบระดับโลกจีจี้เบลล่าอะไรเงี้ยมาแน่นอนก็รอดูนะ เป็นข่าวสั้นๆที่จะมาอัปเดตให้ FC ฟังนะครับ ก็ใครชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง Eddyvoyage365 ด้วย ถ้าใครชอบมากๆ มีกำลังไหวก็ขอ Super Thanks เป็นกำลังใจให้ด้วยข้างล่างนะครับ วันนี้ลาไปก่อนสวัสดี
รับงานเอ็นค่ะ ติดต่อพรีเซนเตอร์สาวสวยได้ตามที่อยู่ที่ให้ไว้ด้านล่างนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ บาย